สวัสดีครับพบกับรายการร้อยใจไทยร่มเย็นครับ การปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขวัญและกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องเหล่าทหาร ที่ได้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อดูแลความสงบ และให้เกิดความสุขในพื้นที่แก่ส่วนรวมครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อตรวจแถวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องเหล่าทหารกล้า พร้อมติดตามผลการปฏิบัติงาน แนวโน้มสถานการณ์ และมอบนโยบาย สั่งการแก่หน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ และการสับเปลี่ยนกำลังหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้วางมาตรการในการดูแลปกป้อง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ให้เกิดปัญหาความรุนแรง เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้อยู่อาศัยและประกอบอาชีพได้อย่างสันติและสงบสุข และยังได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ก่อความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ
วันนี้อยากจะเรียนให้พวกเราได้รับทราบว่าการที่เราดำเนินการทางยุทธศาสตร์แบบนี้นะ มันเป็นการพัฒนาการในทางที่ดีเพราะว่าเราต้องแก้ปัญหาภาคใต้ของเราเนี่ย ใน3กลุ่มด้วยกันในการสร้างความเข้าใจนะ คือคนในพื้นที่มีความพึงพอใจในภาพรวมในส่วนใหญ่นะ ในส่วนที่2คนในประเทศก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็เข้าใจ ว่าเราทำอะไรกันอยู่ในส่วนที่3ก็คือ ระหว่างประเทศคือนอกประเทศของเราเนี่ย เพราะว่าวันนี้โลกมันไร้พรมแดนนะ เพราะนั้นมันมีกฎหมายระหว่างประเทศอีกหลายตัวที่เราต้องระมัดระวังในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะยิ่งในการใช้กำลังขนาดใหญ่วันนี้เราถือว่าเราใช้กำลังขนาดใหญ่นะ ใช้กำลังทหาร ตำรวจนอกพื้นที่เข้ามาด้วยมันจะเกิดผล สัมฤทธิ์อย่างไรมันจะมีการตกลงอะไรกันอย่างไรเป็นเรื่องของอนาคตนะมันไม่ใช่วันนี้หรอกมันเพียงแต่ว่าเริ่มที่จะก้าวเดินกันต่อไปในการที่หันหน้ามาพูดคุยกันในทางที่จะขจัดข้อขัดแย้งที่มันมีในพื้นที่ ผมฝากไปถึงพวกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงด้วยว่า โดยเฉพาะส่วนที่เป็นกำลังทหารผู้ปฏิบัติการเนี่ย ท่านต้องเข้าใจใหม่นะ ว่าที่เราทำทุกวันนี้เพื่อจะพัฒนาให้พี่น้องของท่านเนี่ย ไปสู่ความ อยู่ดีกินดีขึ้นวันนี้มันก็น่าที่จะดีขึ้นแล้วล่ะนะผมก็ไม่อยากให้การเมืองหรือเรื่องต่างทั้งการเมืองท้องถิ่นการเมืองอะไรก็แต่มาเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาภาคใต้วันนี้จะเห็นได้ว่าผม ผมก็ต้องทำหน้าที่ภายใต้รัฐบาล ปัจจุบันใช่ไหม เราก็แก้ปัญหามาหลายๆรัฐบาลแล้วนะทุกอย่างมันก็พัฒนามาตามถ้าไม่เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนนี้วันนี้มันก็ไม่เกิดอย่างนี้
ประเทศชาติจะสงบสุขได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนจะต้องร่วมกันรักษาความดีงามให้ดำรงมั่นคงในแผ่นดินเพื่อความเป็นปึกแผ่นความผาสุกและความก้าวหน้าของประเทศชาติดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พบกับรายการร้อยใจไทยร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
เย็นถึงใจ ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
024669955
ปวดเมื่อยแข้งขา น้ำมันยาตรามาวิน ปวดเมื่อยหลังไหล่ใช้มาวิน มาวิน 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 น้ำมันยามาวิน ไม่เหนียวเหนอะเปรอะประ